โอ้ no no ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ยบอกเลยเห็นแล้วเพลียลูกเสือนะเขาไม่รั่วดิถ้ามัวพวกยาก็แย่ดิสภาพ อย่าหาทำสักเก้ายกเยียเขาแอนตี้รัก เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนนะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์ตะโกนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา
เพื่อทิ้งพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารุมน้ำไอสเก็ตอย่าเสียสาวอย่าเทซิโน4x100เทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือเม็ดพวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามันตะคาและเสพให้รีบบอกปฏิเสธโรงเรียนยังมีความของยาเธอเข้าเส้นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรเลยดังสนิท แบบว่าเตรียมตัว